วันนี้ทำต้นอ่อนทานตะวันผัดหมูสับและเห็ดหอมสดค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนตามด้วยกระเทียมสับหยาบค่ะ พริกขี้หนูหรือพริกจินดาแดงแบบนี้ก็ได้นะคะ สับพอหยาบค่ะ ผัดจนกระเทียมเหลืองมีกลิ่นหอม ใช้ไฟแรงในการผัดได้เลยนะคะ ใส่หมูบดลงไปค่ะ รอบนี้แอนใส่หมูเยอะหน่อย ผัดจนหมูสุกค่ะ หมูสุกแล้ว เห็ดหอมสดหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อย ทานอร่อยค่ะ ผัดจนเห็ดหอมสุกค่ะ สีเขาจะเข้มขึ้น แล้วก็หดตัวลงนิดหน่อย เพิ่มความอร่อยด้วยซอสหอยนางรมตราสามแม่ครัว ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ ซอสปรุงรส หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ผัดให้เข้ากัน ต้นอ่อนทานตะวัน ล้างน้ำแล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนนำมาผัดค่ะ น้องสุกง่าย ผัดเบาๆแค่พอสุก แล้วก็ปิดไฟยกลงเลยค่ะ จะได้ผักสีเขียวสด ไม่เหี่ยวไม่ดำ สีน่าทานแบบนี้ เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบลองทำดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ